วันนี้น้องมนจะไปไหนจ๊ะทุกคน <laughs> วันนี้น้องมนมีภารกิจนะคะ เดี๋ยวไปถามสางเหมือนกันว่าเหมือนนี้เขาจะไปใส่นะจ๊ะ วันนี้เราจะไปไหนนะคะ วันนี้ ฮะ คือยิ้มกรุบกรุบกริบ
<laughs>
เดี๋ยวพาไปดูนะคะ วันนี้เราจะไปดูน้องรถตู้บัดดี้นะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวสางพาไปเบิ่งน้องตู้บัดดี้
เพื่อได้ เพื่อได้เอามาไว้
เผื่อได้เอามาไว้นะคะ เบิ่งไปเบิ่งก่อนนะคะ พี่ถูกใจก็ค่อยว่ากันนะคะ
ล่ะ เพื่อเบิ่งว่าสวยจริงบ่
อืม
ราคาก็สูงจริงบ่
เอ่อ ตอนนี้กำลังเดินทางออกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูไปถึงอาจจะท้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปหอดเลย ไปเบิ่งน้องบัดดี้นะคะ เด้อไปแล้วกลับรถนะคะ จะถึงแล้วจ้า จะไปดูน้องบัดดี้นะจ๊ะทุกคน น้องบัดดี้เพื่อนนะ เพื่อนบัดดี้นะคะ
เกิดแบบ
อายุสับกัน เพื่อนบัดเพื่อนบัดดี้นะคะเนี่ยจ้าทุกคนมาดูน้องบัดดี้คันนั้นนะจ๊ะคันนั้น เดี๋ยวหนูไปขวาน้องเพิ่นขออนุญาตเพิ่นก่อนนะจ๊ะเนี่ยค่ะ มาดูน้องนะคะ ทุกคน มาขอเพิ่นก่อนตอนนี้เพิ่นแกะออกเลยค่ะ เพิ่นแกะออกเพิ่นจะเฮ็ดแอร์เฮ็ดหยังสักอย่างแหละฮะต้องมาขอบอกบอกเบิ่งอะ
จอดไป
อืม
ธรรมดามาอยู่
มาดูน้องนะคะ ว่าเป็นยังไงนี่เป็นรถวัดด้วยค่ะทุกคน รถแบบเขาขายต่อกันมาใช่ไหมอุ้ย มันคือสิบรุดลงมาบ่
อ๋อ
โอ้แบตเปิดทุกอย่างมาเพิ่นอาจจะเอาออกเฮ็ดแอร์อันนี้อุปกรณ์เพิ่น
<laughs> นะครับ
สวัสดีค่ะ
จะอยู่ใส่ได้
นี่ครับมันบางเดิมนี่บ่รถรถนี้โช้คเดิมจากโรงงานเลยบ่เคยเปลี่ยนเลย
อืม
ยังอยู่อยู่เนาะ
โช้คเดิมโรงงานเลยครับรถดิบางเบิดคันเลยเบาะเดิมโรงงานเบิดเลยครับ อันมีครบเบิดนะครับนี่ในตู้แอร์มันผมซื้อมาใหม่ว่าทุกอย่างเลย
อืม
ก็ฟังเสียงเลยนี่โตเลยบานนี้เครื่องนั่นได้สองแสนโลบ่เคยแกะ
โอ้คันทีเป็นแสนตัว
สองแสนโลบ่เคยแกะบานได้สายเกียร์สายเกียร์ผมซื้อมาหาพันตู้แอร์ทั้งตู้มันเดิมมีเลยไอ้ผมบ่ได้ล่างผมซื้อได้เลยครับก็เดิมเดิมมาเลยครับนะสีเดิมโรงงานเลยพี่เบิ่งพี่คอเบิดคันโลดนี่ปกติพอจะเปิด
ใช่ใช่
ว่า ผมเหมือนกับร้อย ประตูเรียนเมื่อทุกบานเลยที่ลูกกับพี่บโลคาร์พี่จี้คอยเลยครับประตู
น่าจำ
ฮะ นี่นี่ นี่
อืม
นี่ครับนี่ตัวหาเนี่ย
โอ้
แพงด้วยสองข้างมีพวกพันโลงถือดูว่า
อืม
ยังไงไม่ไหวบ้าน
ไม่แล้วเนี่ยสองแสนโลเนาะแต่กำเนิดเลย
อืม
เอาพี่เบิ่งใหม่เอา ถึงมันจอดโดนเอา สภาพขั้นนั้นผมว่า ผมออกมามันเรียนยังไงมีเพิ่งจอดโดนผมมาจากลาก
นะคะ สภาพน้องประมาณนี้นะคะทุกคน
ครับครับรู้ด้วย
เรามาดูก่อนนะคะว่าเพิ่นแกะเพิ่นแกะอุปกรณ์ออก
หรือว่า
เราก็ต้องให้เขามาเฮ็ดใส่นะคะ ทุกคนเพื่อสิขับไปได้
เจ้าได้เฮ็ดอะไรอย่างนี้วะ
นี่
อยู่ไหนอ่ะ
นี่เนี่ยกู ว่าไม่กูนี่เจ้านั่นเลยยังนะ
นะคะ สภาพน้องคือรถจอดนะคะ ทุกคน รถยังโอเคอยู่นะคะ ทุกคนเนาะยังอันนี้อยู่ตามสภาพเพิ่นนั่นล่ะ อืม แต่ว่ารถน่ะจอดแล้วเพิ่นก็รื้ออันนี้ออกจะเปลี่ยนอันนี้แอร์นะคะแต่เพิ่นก็บ่มีเวลาเฮ็ดจักเทื่อนี่เพิ่นซื้อมาแล้ว แอร์
ฮะ บ่ส่งส่งส่งให้แต่รถตู้มันโตมันแต่ว่า
มีน้ำอันนี้บ่
รูปเครื่องบ่เห็นแม่น
นะคือแบบว่าเพิ่นบ่ได้ใช้เนาะเพิ่นบ่ได้
โอเคครับ
เพิ่นแกะออกอะ <laughs> บ่ได้เฮ็ด
โอ้ยบ่บ่ทันได้เห็นครับบ่ทันได้เห็น
แล้วก็มันก็หลายอย่างหม้อน้ำหม้อเนิ้มเพิ่นก็แกะออกเบิดนะคะพี่เพิ่นจะเฮ็ดเดินท่อแอร์ นี่สภาพน้อง
ผมอันนั้นผมถอดล้อหน้าไปใส่
นะคะ สภาพน้องก็สิแบบว่าเพิ่นรถจอดนะคะบ่ค่อยได้ใช้เนาะ นี่เพิ่นก็สิมาเฮ็ดรถแคมปิงคือกันค่ะทุกคนแต่ว่าด้วยงบประมาณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเฮ็ดให้คนเราต้องตัดใจหลายสิ่งหลายๆอย่าง อ้าวยังหันไว้
ไม่คนต่อไปอาจจะเป็นเราก็ได้
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เอาระวังเด้อแล้วเบล
อืม
เบลก่อนเนาะ
อ่า
แล้วค่อยไปหาซื้อใส่ใหม่
อ่า อ่า
เพราะว่าบ่อันนี้คือแบบว่าบ่ได้อันนี้นะคะเพิ่นบ่ได้ใช้เราต้องไปล้างออกขัดออกเด้อค่ะนี่ขี้ฝุ่นแบบอันนี้แรง รถเขาบางดีนะคะพี่นี่
ก็ยุคคนก็ได้สีใหม่
บ่แม่นสภาพถ้าถ้ามาสภาพออกมาเลยนั่นอาจจะดีกว่านี้เพราะพี่เพิ่นจอดไว้โดนไง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า
ก็จะมีเล็กๆน้อยๆบ่แม่นสิเป็นคล้ายๆน้ำไหลคือเราบ่ เนี่ยค่ะสภาพเครื่อง
เดี๋ยวจะเห็นอยู่ให้เปิด
พี่เพิ่นก็เอาอันนั้นเอาหม้อน้ำออกนะคะ ทุกคน อืม หม้อน้ำออกโน่นนี่นั่นออกนะคะ เพิ่นก็สิประดิษฐ์ของเพิ่นน่ะล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลานะคะ ทุกคน จะเปลี่ยนแอร์เปลี่ยนอะไรใหม่นะคะ อืม วันนี้เราก็ต้อง
มีความชื้น
ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ นะคะพวกอันนี้เราก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่
ความชื้นหัวทวงเห่าบ่
บ่แน่ใจ ต้น
แต่ว่ามันก็เปลี่ยนใหม่เหรอวะ
อืม
คือการเฮ็ดใหม่อะนะ
เออ มันก็สิเป็นอันนี้ล่ะพวกอันนี้คือกัน
คือมันอยู่ใต้พรม
แม่น พวกปุ่มพวกหยังออก
นั่งสองพันห้า มังกรทอง
นะคะรถเขาก็ยังอันนี้อยู่นี่คือด้านในที่ยังไม่ได้โดนเลย
สองแสนสาม
สองแสนสามหมื่นโลนะคะ รถสองแสนสามหมื่นโล ขี้ฝุ่นอันนี้คือเบาะเดิมจากโรงงานนะจ๊ะ นี่ สมมาเบิงเก็บภายนอกนะคะทุกคนเราไปเป็นแบบไหนเนาะ ด้านนงด้านในเขาอันนี้เป็นยังไงบ้างใหม่ก็เริ่ม ใหม่ก็เริ่มผุเริ่มหยังนะคะไม่แม่นแต่ผุมันเพิ่งนะ เนี่ยรถเขา ก็จะมีเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆมั้งค่ะทุกคนสีสีสีหยังแบบเนาะแน่ๆหน่อยๆ ตอนนี้เป็นรถของ เป็นรถของทางวัดนะคะเจ้าเดิมเขาอาจสิวัดอาจสิเปลี่ยนใหม่มันอาจสิแบบเก่าแล้วนี่สินะเพิ่นก็สิแบบซันไม้เพิ่นก็เลยขายออกมานะคะ
อยู่มาต่อจากวัด
แม่นค่ะข้างบนก็อันนี้ดีอยู่ค่ะทุกคน ข้างบนก็ดี โอ้ย รถคันนี้น่าสิมีแนวเฮ็ดหลายอยู่ค่ะทุกคนเอาเพื่อประตูสูดบ่ได้ โอ้ได้อยู่นะกระจก กระจกของเขาแล้วค่ะทุกคน เอ้าคันคันอ๋อ น้ำมันอันนี้มันสิไหลไปใส่บ่นี่
ไหน
ถ้าฝนตกเลยนี่ ไหลลงล่างบ่ เดี๋ยวเขาก็จอด
มันก็มียางรีดนะ
อืม
เนี่ยมันก็ไหลลงหู
อ๋อ ดีสภาพดีค่ะพี่ แต่ว่าตอนนี้พี่มันถอดมันเอาประกอบเอาอีหยังอีหยังออกนะคะทุกคนก็เลยต้องมาประกอบใหม่หรือว่าต้องอันนี้ใหม่สตาร์ทติดนั่นสินะ
อืม
เพราะรถเขาจอดไว้
แกบอกว่าบ่ได้เป็นหยัง
รถไม่ได้เป็นอะไรเพิ่นสิถอดออกเฮ็ดแคมปิ้งแคมหยังเพิ่นน่ะล่ะซ่อมเล็กๆน้อยๆอิหยังของเพิ่นนะคะทุกคนแต่ว่าด้วยไม่มีเวลาเนาะ
ติด ฟิล์มไหม
เออแต่ว่ามีเวลานะคะ นี่นะคะ สร้างเพิ่นก็มักเลยค่ะทุกคนมันไม่เห็นเพิ่นก็มักเลยนะคะเด้อ มักอยู่บ่คะ
นะ เรา
เพราะว่าสีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะพี่ชอบที่หนูอ่ะมักที่สีเขาบ่ได้เฮ็ดหยังว่าเราก็บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังหลายมากมายเล็กๆน้อยๆหรือเก็บรายละเอียดจังซี้นะบัดนี้ก็บ่รู้ว่าน้ำเพิ่นอาจสิ น้ำแอร์น้ำหยังไหลหรือเปล่านะคะทุกคนก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนนี่แถบๆนี้เนาะ
ยังลงไหมเนี่ย
ยางก็คงต้องเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พวกยางพวกหยังเปลี่ยนใหม่ระบบเบรกระบบ เช็คระบบเบรกระบบทุกอย่างอะค่ะทุกคนเพื่อให้เขาได้ใช้งานได้ดนๆนะคะ เนี่ย น้องบัดดี้น้องบัดดี้ อืม
ค่อยๆเก็บเงินเฮ็ดเนี่ย
ค่อยๆเก็บเงินเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่ขอให้เพิ่นสตาร์ทติดขี่ได้คือรถคันหนูนั่นน่ะนั่น คือน้องโมนนู่นน่ะพุ่น น้องโมนก็ยังเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนซ่อมแซมไปเรื่อยๆ นี่ก็กว้างสะดวกสบายนะคะ
เนี่ยเปลี่ยน ยังไม่ได้ทำสีดีหลายปี
เอาปิดลองลองปิดบ้างนะ
ตอนนี้มีแตน
มีหอแตนหมด
หัวมือเริ่มดำ
เออครับไปล้างมือ
ชอบชอบรูปรูปค่ำอยู่
อ่ะหลูบข้ามจะฝุ่น
โอ้ เดินเปี้ย เออ
หนูโอเคบ่พี่ทุกคนทุกคนว่าโอเคบ่ เออมันคือบ่ปึกปึกมันต้องแห้งๆรวมอยู่ได้พอมันบ่อยู่อยู่บ่ เอออยู่อยู่
อืมปวดกันเลยนะ
บ่มันต้องอันนั้นมันมันสิออกมา
อ่าปวดซื่อๆแล้ว
อืม รถเพิ่นต้องเปลี่ยนเปลี่ยนล้อใหม่เด้อค่ะทุกคนเราเฮ็ดหลายอย่างอยู่ค่ะแต่ว่าสภาพสีเขาดีเขาจอดในร่มตลอดเลย นี่รถก็สิจอดนี่ปิดประตูเบิ่ง
ถูกย่างที่กูเลยกุ้ย
ปิดเบิ่ง นี่ค่ะประตูแน่นดี
นิ่ม ยิบเลยว่าแอนอาร์ตเลยไข่เลย
อันนั้นเอียดเอียดเอียดอยู่นะคะ
ก็ อยู่ห้อง
ยังคุยกับพี่เพิ่นอยู่ค่ะแต่พี่เพิ่นก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนแต่ว่าถามว่าราคาสูงบ่ ก็สูงในแบบของเขานั่นแหละหนูก็บ่รู้คือกัน เนาะ เพราะว่าสีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดสีน่ะนะ เราจะไม่ได้ทำอะไรเขาเยอะมากไปนอกจากแบบอุปกรณ์กระจอกกระแจกอะ
คือการ คือการน่าจะตอนที่ส่งให้วัด
อืม
น่าจะมีการอันนี้สี ระบางอยู่
พวกนี้เขาติดสติกเกอร์เหรอใส่อ้ายเพิ่นสติกเกอร์เพิ่นก็ซื้อมาใหม่
ใช่
มันสติกเกอร์อิหยังเพิ่นน่ะ เนี่ยค่ะรถน้องคือแบบ ฝุ่นมากแล้วก็
ชอบนี่มา
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้บ่บ่ฮู้เด้อทุกคนพุ่น
นี่เลยเพิ่นสิขายให้
เนี่ย
สองพัน
เพิ่นสิขายฮอดอันนี้ให้พุ่นเพิ่นซื้อมาเบิดซุอย่างทุกคนแต่พี่เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ด บ่มีเงินเฮ็ดเพิ่มจังซี้นะเนี่ยอันตัวแรกหลังคาเนี่ย
วันวันเงี้ยดอกวันมีเวลาไป
บ่มีเวลาเฮ็ดบ่มีเวลาไปต้องหาเงินเนาะหลายอย่างหลายแนว
มีกับมันอุ้ย
อืม
ไปไปอยู่กับพ่อไหมเนี่ยใช่ไหมไปอยู่กับพี่ไหมเนี่ย
เนี่ย โอ้ยพ่อยมันหลุด
ว้าย
<laughs> นอนหลวม
จะต้องขัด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 
อ๋อนอนหลวม
หลวมหลวมหลวม
นะคะอันนี้เพิ่นก็จะเพิ่นเปลี่ยนอันนั้นกับซื้อมาใหม่
หลวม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 มันเป็นยังแก้ไขได้
นี่ มันก็หลายอย่างเอ้า <laughs> มันอ่อนแรง
ตอนนี้ก็อันที่ จีบไปไหนดิ เออจีบไปไหน
<laughs> โอ้ นะคะ
จีบไปพี่ก็มาแมนบอกนี่มาเสียบได้พี่เลย
น้องบัดดี้น้องบัดดี้เบิ่งฝุ่นเด้อเบิ่งจิตอันนี้เด้อ
เออสวยสวย
นะคะ
ชอบดู
เพราะพี่เพิ่นแกะออกเบิดเลยเพิ่นจะอาจจะเฮ็ดนี่ล่ะ
ใช่ของ บอกครับ
อืม
สวย ลายราง
พออันนี้ก็ต้องเอานี่ฮัดไว้ด้วยนี่นี่ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะเพิ่นเอานี่ฮัดไว้
เออต้องซื้อใหม่
เออนี่
ซื้อตัวใหม่
อืม
ซื้อแบบกระจกนาซาแบบรถปะ
เออซื้อกระตกแบบนี้ติดขึ้นเถอะหนาเลยไหม กระตกรถบรรทุกนะไหม
เนี่ยมันก็มีแบบอย่างอยู่เนี่ย
มีมีมีเออ มันมีหม่องบ่
อืม นี่ดิ
เออ
เดี๋ยวครับ
นะคะ เดี๋ยว เบิ่งเบิ่งก่อนทุกคนนะว่าพี่เพิ่นจะเฮ็ดให้ให้ได้ส่ำใดนะคะ ทุกคนนี่
คือพี่ว่าสิเฮ็ดให้ประกอบคือประกอบ
เพิ่นจะประกอบ
เขาสิล้างหม้อน้ำแล้วประกอบให้แล้วก็ใส่ แร็กเดิมเกียร์เดิม อันเขาเกียร์เดิมเพิ่นว่า
อืม
ส่วนเพิ่นมีเกียร์สายก็มีให้ เกียร์สายมีให้ คอมแอร์เราของใหม่เราซื้อมาเราก็ให้
แล้วก็อิหยัง power
เออกับ power แล้วก็ให้
อืม
ครับเรามีให้
แล้วก็อิหยังดอกของเพิ่นเพิ่นซื้อไว้หลายหลายค่ะทุกคนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นก็เอาให้เบิดเลย
ใช่แต่ว่า มันเป็นหม่องอยู่อันนี้คือกัน
เพิ่นก็เป็นหม้องเฮ็ดแหละแต่ว่าเพิ่นอาจสิบ่ได้มีเวลาเฮ็ดค่ะช่วงนี้ หลายอย่างหลายแนวเพิ่น ลูกก็เอาไปเล่นแหน่ของก็ได้
เราเบิ่งข้างใน เองอ่ะ
ข้างในก็ต้องแบบคัดออกเนาะทำความสะอาดออกนะคะทุกคน
นั่นโอ้ผมเบิ่ง
อืม
มันถูก
อืม อย่าให้แบบว่าเพิ่นอันนั้นเกินไปก็โอเคแหละ อิหยังก็ได้
เสียไปเที่ยวก่อนบ่เนี่ยยัง
ไว้หั้นก่อนบัดเทื่อเขาใช้ นะคะก็ต้องเนาะ ปรับปรุงไปก่อนนะคะทุกคน อือหือขี้ฝุ่นควังเลย
มีขาที่ที่ที่
อย่าดินแห้งขี้ฝุ่นออกมา
แก่ แก่
อืม ต้องเฮ็ดต้องนั้นต้องนี้ค่ะ ขอให้แต่ว่า
ใช่เดี๋ยวไปแก่อยู่งั้น
หนูน่ะขอให้แต่อย่าให้แบบหลังคาเพิ่นผุอิหยังจั่งซี้แรงเกินไปอย่าให้ผุน่ะนะ
โครงสร้างดี
โครงสร้างโอเคจั่งซี้ก็ค่อยว่ากัน
นี่ละ
อืม ประตูก็อาจสิแบบอันนี้แหน่นี่ตัวนี้นี่ มันเราเปิดได้อยู่
ทำ
มันนี่หม้องใส่น้ำฝนเหรอ เนี่ย นี่นี่น้ำมันอิหยัง
เออ ฉีดบ่
บ่รู้คือกันมันเป็นคือสีกระจกนี่ ต่อสายไปจั่งใดคือว่าสีกระจก นี่บ่ ผ้าปั๊มนี่บ่ นี่อิหยังนี่ บ่จักอิหยังต่อหยังดอกคืออุปกรณ์หลาย นี่ค่ะ
ออกอยู่
เพราะอันนี้เอาลงในประเทศเล็กน้อยมา นี่เออ นั่นนั่นอันเบาะนั่น เอาลงไว้
บอก
โอ้ย
ยังดีอยู่ พอใส่ได้
ค่อยเช็ดล้างทำความสะอาดนั่นเบาะน่ะมันอยู่พุ่นพุ่นพุ่น
เดี๋ยวพันขาด
นอนปะงางอยู่พุ่นเบาะน่ะ นะคะ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เห็นสเห็นสภาพน้องแล้ว
ว่า ว่าซ้ำตกลงไปเกินเกินละ อืม
อืม
แบบเป็นว่า
นะคะ
กลับดีนี่เลย
บ่แต่ว่าพี่เพิ่นก็ต้องประกอบไว้แหละบัดเทื่ออนาคตมีคนมาถาม มีคนมาถามซื้อเนาะสมมุติว่าบ่บ่แม่นเรานะ
อืม
แม่นบ่เพื่อว่าเพื่อแบบพร้อมเลยขี่ไปได้เลยนะ มันต้องอันนี้ใหม่ มันต้องมีไอ้ตัวเกาะอันนี้ใหม่
มันบ่ บ่ เฮาบ่กล้าเฮ็ดแรงบ่ทันได้ซื้อ
อืม นะคะ สีเพิ่นก็
เฮ็ดเกินข้อ
เป็นรถวัดนะคะทุกคน เพิ่นซื้อต่อมาอีกเทื่อหนึ่งรถวัดวัดอาจเพิ่นสิเปลี่ยนรุ่นใหม่แล้วนะ
หนีบ่พ้นวัดหนีบ่พ้น
อืมนี่บ่ผลวัดเด้อนะสู แต่รถนี้เป็นรถขนขนเณรขนผู้โดยสารเด้บ่แม่นขนผู้อื่นเด้ เป็นขนผู้โดยสารนะจ๊ะ
เคาะเบิ่งคือเจ้าของเฮ็ดเป็นเด้
อืม
เอาคลิปเลย
อืม เดี๋ยวมีบางของของของพี่มัน
เพราะว่าสีมัน เดิมบางดี เออว่ะ ไป
โอเค โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าสิจังไดค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ <laughs> ว่าสีแบบใดเนาะ เดี๋ยวให้พี่เพิ่นประกอบให้อีหยังอีหยังก่อนเดี๋ยวหนูสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าเฮายังสิเอารถคันนี้บ่หรือว่าสิจังไดก็ค่อยเบิ่งนะคะ พี่หนูมาดูสภาพน้องมาแล้วนะจ๊ะ ดูสภาพเขามาแล้วจ้ะน้องบัดดี้ออกปอกของเรา รถน้องบัดดี้รถบัดดี้อืม สร้างเพิ่นมาแข้งเพิ่นอ้าวกระจกกันอันนี้อ้าว บอมันต้องไปอันนั้นแกะออกคือของพ่อยแหละไปเบิ่งตัวระบบดึงมันขึ้นใหม่ มันเป็นที่ระบบดึง บอรุ่นนี้เขาบอกว่าให้เปิดกระจกให้เปิดกระจกครับ เนี่ยค่ะ น้องบัดดี้น้องบัดดี้ มักบอสร้าง
ชอบเนาะ
บ่ต้องถามว่าสร้างมักบอสร้างมักแห้งทุกคน แต่เห็นจนนอนบ่หลับพุ่นเด้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนไปแล้วเด้อ
มัน
น้องบัดดี้